นะครับวันนี้เขามาดูสถานที่มาถ่ายอ่าดูมุมมุมมุมแล้วนะครับเข้ามาดูแล้วนะครับ เขาน่าจะอยู่ในในกวนในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะครับเขาน่าก็จะจะจับกลุ่มกันนั่นแหละนะ แอดว่าก็คือโอเคเราไม่ได้ว่าหรอกนะครับเขาสร้างก็สร้างไปสิ ไม่ได้มีปัญหานะไม่ไม่มีอิจฉาไม่มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับ อืม ทางเขาเถอะใช่ไหม ที่ของเขาเองนะครับ ที่ของลุงวแหวนนั่นแหละนะครับที่ของเขาเองสวัสดีบุญญาภานะครับ อสุชีพนะครับ ที่ของเขาเองนะ งงลุงไหนนะครับ <laughs> เอา ที่เขาไปยก ยกมาจากจำปาดงไงมาอยู่ที่นี่ไง อ่ายกมาจากจำปาดงแล้วเอามาวางไว้ที่สี่กอไงนะครับ น่าจะเข้าใจ อ่า น่าจะเข้าใจตรงนั้นนะครับ แต่ อะไรนะแต่หนูก็อิจฉานะ <laughs> อิจฉาได้แต่เลียยาอิจฉาได้นะหลานย่า แต่ว่าห้ามริษยาโดยเด็ดขาดนะมันมันเยอะไปอย่าไปอิจฉาพอได้อยู่แต่ห้ามริษยานะครับ เออห้ามริษยาแค่นั้นนะ เข้าใจแล้วนะคะใช่ไหม อืม แดง ตื่นเต้นเปล่าไม่ตื่นเต้นเลย <laughs> แต่แปลกใจแค่นั้นเองแอดไม่ตื่นเต้นนะพระนางแอดแอดแค่แปลกใจเฉยๆว่าเอ้า เขาก็ไปไหนมาไหนได้แล้วนี่นะครับเออ แต่เมื่อวานนี้เห็นป้าแกก็พูดอยู่นะแกก็บอกว่าน่าจะมาคุยซะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมาเคลียร์เรื่องนู้นเรื่องนี้ใครมีประเด็นอะไรก็เคลียร์กันมันจะได้จบเห็นแกพูดแบบนั้นเนาะอืม แต่อย่างไอ้พี่เน่งเนี่ยเขามีปัญหามีประเด็นเขาเคลียร์เลยเขาก็พูดเลย อ่าไม่ดีตรงไหนอะไรยังไงเขาก็คุยกันนะครับมันก็จบ นะ เรื่องดราม่าต่างๆมันก็จบ แต่ อันนี้เขาไม่เคลียร์นะครับเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแอดก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเขาไม่เคลียร์ ก็ ก็ยกอยู่แล้วเขาให้ยกออกไปอยู่แล้วนะครับเรื่องนั้นนะครับ เออ ใช่ครับผมก็นั่นแหละก็ปรารถนาดีแหละอันนี้เข้าใจนะครับ เออ คือเขา อันไหนที่ถูกเขาก็พูดอันไหนที่ไม่ถูกเขาก็พูด อันไหนที่เขาบอกว่าใช่มันก็ใช่อันไหนที่เขาบอกไม่ใช่เขาก็บอกไม่ใช่ เอออันไหนที่แอดแอดก็บอกในในความคิดของเขาก็แอดก็คิดเป็นทำนองเดียวกับเขานั่นแหละ ทำไมไม่ ไปทำของเขา ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่แต่งานนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ต้องมาดูสิเออเขาก็อาจจะเป็น เขาก็ต้องมาดูมั้งนะครับหรือมาเป็น อ่าคนดำเนินการเลยหรือเปล่าแอดก็ไม่รู้หรอกนะเออแอดไม่รู้ ใช่ไหมรู้ว่าเขากำลังรวมตัวกันใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แอดไม่รู้หรอกนะ แต่ในในในสถานการณ์แบบนี้ ทุกอย่างมันคิดไปได้หมด นะ เอฟ ซี นะทุกอย่างมันคิดไปได้หมดในเมื่อสถานการณ์มาออกมาในรูปแบบนี้ แล้วก็คิดธรรมดาแล้วก็คิด อืมแต่ไม่ได้มันก็ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้มันทำได้ ไม่ไม่ได้มีปัญหานะ เอฟ ซี อย่าไปว่าอย่าไปตำหนิเขาเลย นะ อืม ก็ไม่รู้นะครับเรื่องนั้นนะครับอ่าคุณออนนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับอืมแต่คงไม่มีปัญหาอะไรละมั้งนะครับเรื่องสองคนนั้นน่ะ ใช่นะแค่นั้นแหละบุญญาภาก็อย่าไปมีอะไรกันคือทุกอย่างมันคุยเข้าใจหมดแหละ คุณจะทำยังไงคุณจะไปสร้างตรงไหนยังไงก็ก็แล้วแต่เราเราคงไม่ได้มีปัญหาในตรงนั้นนะครับ อืม อ่าใช่ครับผมทางคาแซงมัน แต่แต่เราก็แค่ดูดูเฉยๆนั่นแหละแล้วก็ดูการกระทำของเขาไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะ อืม แล้วใครที่บอกว่า อ่าอย่าไปว่าเขาอย่าไปอะไรเขานะนะเราไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะครับเราแค่จะให้ดูให้ดูการกระทำของเขาเฉยๆเออ ให้ดูให้ดูเขาดำเนินอะไรกันยังไงก็อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เขาเลยนะครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วตอนนี้เอาพูดง่ายๆนะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลไปแล้ว เขาจะทำเหมือนแบบสวยงามมองไปให้เห็นสะดุดตาเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับสักอย่างหนึ่งนะครับ เออสร้างสักอย่างก็ทำได้แต่ว่าอย่าลืมว่า อ่า อย่าลืมว่า ก็คือว่าพูดง่ายๆใน เอฟ ซี นะก็คือ เราก็ให้เห็นนั่นแหละใครใครจะไป อ่าพูดหรือใครจะติดตามใครจะดูผลงานเขาก็ดูได้นะครับ ดูได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับ ลลิตานะครับสวัสดีครับผม อะไรก็ทำไปเถอะใช่ไหมป้านางอืมก็ปล่อยเข้าไปนะครับ รอคุณประภัสสร อ่าสวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับผมนะครับ เอ่อระบบ ทุนนิยม <laughs> อันเนี้ยนะบุญญาภาแอดบอกได้เลยว่า มันก็ทำให้เราคิดอะไรได้หลายอย่างนะ เออ เรื่องนี้นะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ ทำให้เราได้คิดอะไรในแง่มุมดีๆหลายอย่างเหมือนกัน เออ ว่าว่าเรื่องเนี้ยเหตุการณ์เนี่ยแบบเนี้ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเออมันจะเป็นในลักษณะไหนยังไงนะครับเราก็ดูดูไป แล้วคิดถึงภาพ ไปด้วยนะครับ วาดภาพไปด้วยแล้วกันนะครับอืม ใช่ครับผมมันไม่ใช่เงินเรานะครับมันไม่เกี่ยวหรอกนะครับอืมแล้วแต่เขาจะไปทำอะไรของเขานะครับ เอาพูดง่ายๆนะ แอดว่านะเขาเขาน่าจะออกมา อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแอดไม่แน่ใจแล้วล่ะตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะอยู่อ่าในฝั่งเดียวกันหรือเปล่า แต่ในดูลักษณะแล้วเนี่ยก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ เอฟ ซี แอดว่านะ เขาน่าจะขยับตัวออกจากอ่าทางจำปาดงไปนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วมั้งนะครับแอดว่าอย่างนั้น อืม ตอนนี้เรื่องหมามาแรงแล้ว <laughs> เออแต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยแอดว่ามันก็มาแรงอยู่นะเออไอ้ตรงเนี้ยล่าสุดเลยเนี่ยวันเนี้ยล่าสุดเลย มันก็มาแรงอยู่ก็คือ ถามว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับในนาลุงแต่ว่า อ่าเราแค่มาพูดถึงเฉยๆว่าเอ้ย เขามาถึงนี่เลยเหรออะไรเงี้ยแล้ว เขาคงจะเป็นอ่าคนเจ้าที่เจ้าอ่าพูดหมายถึงว่าเป็นคนนำอ่ะ นำเรื่องราวหรืออะไรเป็นผู้ใหญ่อาจจะบอกผ่านมาก็ได้นะครับผู้ใหญ่อาจจะ ฝากให้มาดูแล ทางนี้ด้วยเพราะทางนี้เขาอาจจะไม่เก่งใช่ไหมเขาก็เลยฝากมาให้มาเอ้ยลองมาดูอ่าให้หน่อยสิ เออว่าตรงนี้จะตั้งยังไงได้หรือเปล่าทำแบบไหนยังไงเนี่ยนะเพราะเขาเป็นช่างอยู่แล้ว อืม ตาอากาศเหรอให้ผู้ใหญ่นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณเดวิดนะครับแอดไม่รู้นะเรื่องนี้ว่าต่อไปคือยังไง อืม ก็มันมันทำได้แหละถามว่าทำได้ไหมทำได้ มันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันขึ้นอยู่กับเจ้าของที่เขาโอเคไม่โอเค ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังเลยคุณมนตรี แกก็อยู่นั่นแหละ อืมป้าป้าไทยบ้านแกก็ยังอยู่แกจะไปไหนอ่ะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วละพี่แดงใช่ไหมแอดก็ว่านะนะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม อืม คือดูการกระทำของเขาก็น่าจะ น่าจะไม่ย้อนกลับไปที่ อ่า ไปเข้าหาที่จำปาดงก็ได้ นะ แล้ว นั่นแหละนะครับอ่าลลิตา อันนั้นอ่ะก็ใช่ แอดก็พูดแล้วไง เรื่องต่างๆที่มันเป็นประเด็นเนี่ย ถ้าเราไม่ไปพูดในโซเชียลมันจบไหมจบไม่มีปัญหาเลย ยกเว้นอย่างเดียวเราไปคุยในโซเชียลถ้าคุยหลังบ้านมันจบ เพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้รู้เรื่องว่าเขาคุยอะไรกันถูกไหมเขาจะอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนที่จะติติงกันอะไรก็ว่ากันในตรงนั้นนะครับ ก็โต้ตอบกันได้ แต่อันเนี้ย ถ้าพูดในโซเชียลเมื่อไหร่นะมันจะบานบอกตรงว่ามันบานแน่ๆ ไม่ย้อนดูแล้วพิมพ์แดงนะครับใช่ไหม ก็นั่นนะสินะครับก็นั่นแหละนะครับพูดตอนไลฟ์สดนี่แหละมันก็คือมันเหมือนกับเป็นการ เป็นการพูดยาวๆอ่ะนะครับแล้วแล้ว เอฟ ซี เนี่ยมันจะมีหลายฝักหลายพวกแล้วฝั่งนู้นมันก็เอาไปเล่นกันดูไม่จืดเลยบอกตรงๆนะครับเอาไปเล่นกันดูไม่จืด นะ เออทั้งปอบเหลืองทั้งอะไรนี่เอาไปเล่นกันนะ มันก็ทั้งตำหนิทั้งอะไรมันไม่เคย พูดดีอยู่แล้วพวกนี้มันตำหนิอย่างเดียว อ่า ใช่ครับผมก็คุยกันแล้ว วันนี้แอดก็ฟังป้าแกพูดอยู่นะว่าแกคุยกันอ่าหลังบ้านคุยกันหมดแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาก็เคลียร์กัน นะครับต้นตอเคลียร์กับต้นตอนะครับ ทางนั้นก็หวังดีนะก็พูดกันไปนะทางนู้นก็หวังดีแต่ว่ามันไม่ดีตรงที่เอาไปออกสื่อแค่นั้นเอง หวังดีมีน้อยใช่ไหมเออ มันธรรมดานะติตานะครับธรรมดา เออ ใช่ครับผม บุญญาภาบอกได้เลยนะ บอกได้เลยนะบุญญาภานะว่า มันมีหลายฝักหลายฝ่ายนะที่เข้ามาในไลฟ์สดเนี่ยนะครับ จำได้ไหมนะครับตอนที่ป้าไลฟ์สดเมื่อเมื่อคืนเนี่ยใช่ไหม มันก็จะมีทั้ง เอฟ ซี ทั้งปั่นทั้งอะไรก็มีนะครับทั้งฝั่งนู้นนะฝั่งเราก็มีนะครับ อ่า แล้วเอาไปพูดในไลฟ์ที่ในไลฟ์อื่นหรือฝั่งตรงข้ามก็มี เข้ามาในไลฟ์ก็มีนะครับ ใช่ไหม ก็มันก็มีหลากฝ่ายเลยไอ้มันก็มีหลายฝักหลายฝ่ายบางคนก็ อ่าโอเคบางคนก็เข้าใจบางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็ อ่าตำหนิติติงนะครับ ตำหนิติติงอ่านู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีอะไรเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกแยกกันเป็นสองฝักสองฝ่าย เออก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการอ่าความคิดเห็นไม่ตรงกันอะเอาง่ายๆพอความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วเนี่ย มันก็เกิดการโต้เถียง ในช่องนั้นๆนะครับ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติเลยละ อืม ใช่ครับผม ก็คือไม่รู้ว่าเขาอยู่ช่องไหนกันบ้างแหละนะครับ เอฟ ซี นะแอดบอกได้เลยไม่รู้ว่าเขาอยู่ช่องไหนกันบ้างมันก็เลยเกิดประเด็นเกิดประเด็นเกิดปัญหาเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอ่อเกิดการโต้เถียง แล้วบางคนก็ข้ามไปโต้เถียงอ่าอีกช่องหนึ่งนะครับช่องฝั่งตรงข้ามนี่แหละ อ่าไปพูดคุยกันที่นู่นก็มี ใช่ลลิตามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แอดพูดได้เลยว่าเพราะว่า เอฟ ซี ฝั่งตรงข้ามมันก็เข้ามาดูได้เข้ามาตำหนิตีติงได้ไง เออมันตีเนียนเข้ามาแล้วก็มาตำหนิตีติง มาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็มี มันมีอย่างทั้งนั้นอยู่แล้วนะเรื่องพวกนี้นะครับ